ลูกเขยหน้าแห้งถูกเรียกสินสอดกว่า 90 ล้าน กล้าเจ้าชู้กับลูกสาว สมรักษ์ คำสิงห์มีลูกหาเลี้ยงครอบครัวในวันที่ถูกยึดบ้านแทบไม่เหลืออะไร เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนักมวยชื่อดังสำหรับเรือเอกสมรักษ์ คำสิงห์เจ้าของฉายาไม่ได้โม้นักกีฬาทีมชาติไทยคนแรกที่ได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นโดยปัจจุบันมีลูก2คนช่วยทำงานหาเงินโดยการเป็นยูทูบเบอร์และหลายคนคงได้เห็นผลงานกันมากมายแล้วเริ่มจากอ.ประจักษ์ชัยแนะนำให้ทำ YouTube เลยบังคับลูกทั้งสองคนให้ทำแต่พอเริ่มมีคนติดตามเยอะขึ้นเหยียบ2ล้านกว่าทางพี่น้องทั้งสองคนเริ่มจริงจังและคิดว่าการเป็นยูทูบเบอร์เป็นจุดที่สร้างรายได้และนำรายได้ที่หามาเองจ่ายค่าเทอมกันเองและใช้จ่ายเป็นค่าของกินเองสมรักเผยครั้งแรกที่ได้เงินกรี๊ดตกใจกันทั้งบ้านแม้ได้ 10,000 ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของครอบครัวจังหวะล้มละลายของสมรักที่ผ่านมาคือถูกฟ้องล้มละลายซึ่งตอนนั้นเกิดจากเรื่องบ้านผ่อนบ้านกับแบงก์มาตลอดและทำธุรกิจหมูกระทะในปี 2553 เกิดภาวะขาดทุนและเจ๊งในที่สุดและขาดการผ่อนแบงก์เลยทำให้ยึดบ้านไปหลังหนึ่งทั้งหมดมันบานปลายมันเกิดมาจากความไม่รู้กฎหมายของตัวเขาเองต่อมาทางด้านสมาคมมวยสากลสมัครเล่นก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยเหตุผลที่ตนทำเพื่อประเทศชาติมาเยอะส่งทีมกฎหมายเข้ามาช่วยจนตอนนี้ทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้วเพียงแต่ไม่ได้มีการแถลงข่าวแต่อย่างใดอีกทั้งสมรักยังเปิดเผยอีกว่าต้องขอเงินลูกใช้ไปทำงานไม่มีแม้กระทั่งค่าน้ำมันรถเพราะต้องไปถ่ายละครรวมไปถึงบัญชีของสมรักเองก็โดนอายัดเลยต้องไปขอลูกใช้ก็คือลำบากที่สุดแล้วในชีวิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกสาวเบสก็ได้ทำงานยูทูบเบอร์ครั้งนี้ก็เพื่อนำเงินมาดูแลทุกคนในครอบครัวให้สบายอยู่แล้วและประสบการณ์ล้มเหลวครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ตงตงกฤษกรออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนถึงสาเหตุช่วงนี้หวานน้อยลงกับแฟนสาวเบสคำสิงห์วอนอยากให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจยอมรับเคยเป็นคนเจ้าชู้จากประเด็นที่เบสพูดในรายการหนึ่งบอกว่าถ้าตงตงเจ้าชู้จะออกมาจัดการเองเลยตนเคารพการตัดสินใจของเขาคือเบสเขาชัดเจนด้วยความที่เขาเป็นยูทูบเบอร์คือจะให้ผมทำยังไงคือผมแทบไม่ได้ดูโซเชียลก็ได้ดูไฮไลท์บ้างแต่ไม่ได้ดูเต็มๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ฟังมันก็รู้สึกเป็นธรรมชาติของน้องแต่ผมก็เข้าใจผู้หญิงนะเขาก็จะทำตามความรู้สึกของเขาเราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามได้แล้วจริงๆเราเป็นคนเจ้าชู้หรอยอมรับคือจริงๆจะบอกทุกคนเสมอนะว่าเราเป็นคนเจ้าชู้กับเบสเราก็ยอมรับมาตั้งแต่ตอนแรกเลยพูดกับแม่เขาด้วยว่าเราเจ้าชู้นะแต่พอได้มาคบเบสแล้วเราก็ไม่มีนอกลู่นอกทางเลยไม่ใช่เพราะว่าเบสดุแต่เบสเขาเป็นคนดีสิ่งหนึ่งที่เขาดีคือเขาเป็นคนที่กตัญญูเก่งตั้งใจในการทำงานดูแลครอบครัวแล้วเขาจริงใจ บางคนก็มองว่า อ้าว ทำไมไม่มีโมเมนต์หวานๆเหมือนเมื่อก่อนเลย คืออยากจะบอกว่าเมื่อก่อนมันอยู่ในช่วงที่เป็นสถานการณ์โควิด แล้วเราทั้งคู่ก็เลยมีเวลาในการที่ใช้ชีวิต ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นเยอะพอสมควร แต่พอตอนนี้สถานการณ์มันดีขึ้นมาแล้ว เราเองก็มีงานละครเข้ามา เขาเองก็มีละครด้วย